สบายดี มื้อนี้น้องสิมาอ่านนิทานเรื่องสามเสี่ยว แต่กี้แต่ก่อนในป่าดงแห่งหนึ่ง ได้มีหมาจอก ลิง และเสือเป็นเสี่ยวกันอาศัยอยู่ อยู่มามื้อหนึ่ง ได้มีแม่ญิงที่ถือพาได้ 6 เดือน เดินทางเข้ามาเฮ็ดไร่อยู่ในดงแห่งนี้ เมื่อท้าวลิงเห็นก็คิดอยากกินเด็กในท้องของนาง แต่ก็ได้แต่คิด เพราะเฮ็ดหยังบ่ได้ เมื่อฮอดยามแลง นางก็กลับบ้าน ส่วนสามเสี่ยวก็พากันนอนอยู่ก้องฮ่มไม้ พอตื่นเช้ามา หมาจอกจึงเว้านำลิงและเสือว่า มื้อคืนนี้เฮาฝันว่าได้กินลูกในท้องของนางคนนั้นได๋ เสือก็ตอบว่า เฮาก็ฝันคือกัน และลิงจึงได้ฮ้องขึ้นว่า เฮาฝันได้กินเมียพญาอินทร์ สามเสี่ยวเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเฮาฝันว่าเฮาได้กินต้องได้กิน สามเสี่ยวเถียงกัน ฝันกินแต่บ่ได้กิน ฉะนั้นลิงจึงใจฮ้าย แล้วไปหาพญานกเค้า นกเค้าได้แนะนำว่า ถ้าพวกเจ้าสิกิน พวกเจ้าต้องไปให้พระอินทร์ตัดสิน สามเสี่ยวก็พากันไปหาพระอินทร์ หมาจอกและเสือก็เล่าความให้พญาฟัง เมื่อพระอินทร์ได้ฟังแล้ว พระอินทร์ก็เห็นดีให้กินตามความฝัน ในทันใดนั้น ลิงก็เว้าขึ้นว่า มื้อคืนนี้ข้าน้อยก็ฝันคือกัน บ่ฮู้ว่าพระอินทร์สิให้กินหือบ่ พระอินทร์ก็ถามขึ้นว่า ซั้นเจ้าฝันว่าได้กินหยัง ข้าน้อยฝันว่าได้กินเมียพญาอินทร์ เมื่อได้ยินแนวนั้น พระอินทร์ก็เกิดคิดใจฮ้ายและคิดเสียดายเมีย จึงลบล้างคำฝันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ฝันว่าได้กินจะบ่ได้กินเด้อ จากนั้นมาถึงปัจจุบัน แม่นผู้ใดฝันกินแนวใด แม่นจะบ่ได้กินหยังเลย คือดังสุภาษิตที่ว่า ความฝันนี่บ่เป็นตาพาเชื่อ ฝันว่าได้นุ่งเสื้อบ่มีได้นุ่งโท่งเด้อ สบายดี